กระสุนนี่แรงระวังหลบแค่กระสุนอันนี้เดียวก็พอ นี่ฮะนาที50วิคือเราเก่งแล้วฮะครึ่งหลอดปะ เพราะว่า
危なかった。
ถ้าเทียบกับพวก
よっしゃ。
ตัวละครบอสอื่นๆนะครับเขาจะ summon ลูกน้องใช่ปะแต่สำหรับบอสตัวนี้คือ
危なかった。
summon ฟ้าผ่าแล้วแบบดูดิผมกดหลบแล้วก็ยิงบูมบูมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ มันง่ายมากเลย
やっちゃえ。
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน WutheringWaves กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเย่กระตุกจัด ปึ๊บหายละหายละ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมากับน้องคนนี้เลยถ้าดูมาไม่ผิดนะครับรู้สึกว่าจะออกเสียงชื่อว่า Chixia นะครับพร้อมกับปืน4ดาวเลเวล60นะครับเท่ากัน แล้วก็ ทางตัวของ Resonance Chain เนี่ยผมอัพมาเป็นเลเวล3นะครับแล้วก็เท่าที่ลองอ่านดูการจะเล่นกับ IllusiveRealm เนี่ยผมมองว่าแค่ Resonance Chain อันแรกก็พอแล้วนะครับจะทำให้บูมบูมติด Critical อย่างแน่นอนบูมบูมคือสกิลอะไรครับ <laughs> และผมก็ไปทำการศึกษาสกิลทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ความประมาณว่ามาฮะอย่างแรกนะครับการโจมตีปกติของตัวละครนะครับจะเติมกระสุนข้างล่างให้สามารถเก็บได้สูงสุดถึง60นัดนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อกี้ที่ผมอัปเกรดมาตรงกลางอันกลางบนนะครับมันก็จะเก็บได้เป็น70นัดด้วยแล้วก็เราสามารถกดสกิล
それ。
Resonance นะครับเพื่อทำการ เติมกระสุน25นัดได้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อกระสุนมากกว่า30นัดจริงๆไม่ต้องมากกว่าแต่ว่าถ้ามากกว่า30นัดจะใช้งานท่าพิเศษได้นะครับ
いくよ。まだまだ。
นี่ เราจะยิงกระสุนไปเรื่อยๆเมื่อครบ30นัดนะครับปืนจะเปล่งแสงแล้วก็ สามารถกดตีปกติเพื่อยิงสกิลบูมบูมออกไปได้ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ติด critical
くらえ。
แต่ว่าถ้ายิงไม่ครบก็จะเป็นการต่อการโจมตีครั้งที่4นะครับนี่ ซึ่ง
いくよ。
ถ้าถามผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าบูมบูมมันแรงมากเลยนะ
えい。
ยิงกระสุนนัดละ38ใช่ไหมฮะ บูมบูมมันแบบหลักพันอะ
ついてこれる？
1,800ครับเมื่อกี้แล้วก็นั่นแหละครับตัว1,800นั่นแหละคือที่มันแรงนะฮะ <laughs> โอเคจะพูดชื่อสกิลให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับสไลด์จะมีชื่อสกิลว่า Whistling Fire Spirit นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติไอ้ท่ายิงรัวจะชื่อท่าตะกะตะกะ
まだまだ。
ส่วนทางตัวของอัปเกรดตรงกลางเนี่ยครับไม่ต้องอัพก็ได้ผมลองมาแล้วนะครับไม่ต้องอัพก็เล่นผ่านแต่ถ้าอัพมา Resonance Skill บูมบูมจะแรงขึ้น 50% ด้วยนะครับ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เป็นสกิลที่ถูกคิด damage เป็น Resonance Skill นะครับไอ้ทั้งตากาตากะบูมบูมแล้วก็ Whistling Fire Spirit ดังนั้นแต่วันนี้เราจะมาเล่นไม่ใช่ทั้ง Inferno Rider ไม่ใช่ทั้ง Crownless นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น Bellborn กันนะฮะคือผมลองมาแล้วมันแจ่มอยู่นะ Bellborn เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าสกิล Bellborn ทำอะไรได้นะขออ่านอีกนิดนึงแล้วกัน Reduce incoming damage แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างขึ้น โอเคนะครับ ดังนั้นไปกันเลยดีกว่า ก็ เท่าที่ผมลองมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น Resonance Chain Level 1 แล้วก็ไม่ได้อัปเกรดมาคือคาบเส้นพอดีนะครับ damage คาบเส้นเลยเบลบอลนะครับ ถ้าไม่เจอกดออกแล้วเข้าใหม่ได้นะครับ มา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  แล้วก็สำหรับ buff คนแรกนะครับ เลือกเป็นตัวละครฟรีอย่างซานหัว มาก่อน แล้วก็โอเค เริ่มต้น ผมว่านะเท่าที่ลองมาผมรู้สึกว่าถ้าเล่นอันนี้เร็วกว่านะครับ ตัวของ Reclined Spirit ตากาตากานะครับ จะสามารถ reset cooldown ได้ แล้วมันจะมี combo หนึ่งที่สามารถใช้งานได้ แต่คือผมอ่านแล้วผมงงมากเลย ถ้าสมมุติเข้าสู่สถานะตากาตากะแล้วจะสามารถ Resonance Skill ได้อีกครั้งหนึ่งระหว่างที่ใช้ตากาตากะอยู่ ซึ่งถ้าสมมุติว่ากระสุนไม่ว่างนะครับ กระสุนไม่เป็นศูนย์จะเข้าสู่สถานะตากาตากะได้ต่อ แล้ว skill นั้นจะแรงขึ้นอีกผมไม่เข้าใจ เพราะผมลองดูแล้วแบบว่ามัน ก็คือเอาช่างมันก่อนนะครับ เราจะเก็บกระสุน30 นัดเสร็จปุ๊บ วิ่งยิง แล้วก็ยิงบูมบูมเสร็จปุ๊บสไลด์ นะครับ แล้วก็เก็บกระสุน พยายามเก็บกระสุน อ่ะ ผมเก็บกระสุน70 นัดก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเล่นกัน ตรงนี้นะครับ ยิงตากาตากะ บูมบูม แล้วก็สไลด์ยิง เสร็จปุ๊บ ตากาตากะต่อ บูมบูม แล้วก็สไลด์ยิง แล้วก็ตากาตากะต่อ
一撃必殺。
บูมบูม สไลด์ยิง แล้วก็ตากาตากะต่อ
その枷を解き放て。
แค่นี้แหละครับ step การเล่นในช่วงต้นมันมีแค่นี้เลย
えい。
ปึ๊บ
よし。
คือถ้าเล่นอีกสายหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่นะ ที่ผมลองมา
ほらほら。
ultimate แรงนะครับ
軽減せし監獄よ。
แล้วก็ support ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกสายหนึ่งจะทำให้บูมบูมแบบว่าแรงขึ้น 5 เท่านะครับ คือมัน <laughs> ซึ่งเราจะใช้อันนั้นเป็นหลักแต่ว่าเท่าที่ผมลองมาคือตัวนี้มันก็โอเคในช่วงต้นนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราจะเก็บกันนะครับ คือทางตัวของน้ำแข็งหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ เราจะเก็บไฟกันครับ <laughs> แต่ว่าสุ่มมาแล้วไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไร เก็บอันนี้มาก่อน เอาน้ำแข็งก่อนก็ได้ครับ มันมี anti interruption ก็คือต้านทานชะงัก แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านมากนะครับ ที่แวะกันเข้ามาบอก trick ถึงทางตัวของก้อนหินปลอมใน stage นะฮะ แต่ละ stage มันจะมีก้อนหินปลอมอยู่ 1 อัน 2 อัน 3 อันแล้วแต่นะฮะ ก็ตัวหินปลอมเนี่ยมันจะตีเราได้ระหว่างเงินไม่ก็แมวนะครับ ซึ่ง ถ้าได้แมวก็ของดีนะฮะ โอเคนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะหยิบเป็นของดีนะครับ อันนี้บูมบูมคือเมื่อกี้เราจะสตาร์ทด้วยบูมบูมก็ได้หรือมาเก็บบูมบูมทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งความสามารถก็คือเวลาเรายิงบูมบูมออกไปเนี่ยจะยิงกระสุนออกไป 10 นัดด้วยนะครับ เป็นกระสุนพิเศษกระสุนเดียวกับตัวของตากาตากะเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ลดก็คือได้กระสุนอีก 10 นัดแถมอะแบบว่ามันดีมากนะฮะมาเดี๋ยวดูดีกว่า แล้วก็บูมบูมสามารถ trigger ได้ผ่านการหลบด้วยนะฮะ อันนี้คือของแรงเลย
オッケー。
นัดเดียวหมดหลอดเลย ปึ้ง <laughs> 8,000 กว่าจะบ้า
朝日にきらめく霜のごとく。
แล้วก็อย่างที่ย้ำไปนะครับ ถึงแม้จะเป็นการตีปกติก็ตาม แต่ว่ามันถูกนับเป็น Resonance Skill นะครับ
オッケー。
ดังนั้นถ้าจะให้แรงต้องเก็บของสายฟ้ามานะครับ ของ Lightning เพื่อเพิ่ม damage อันนี้หลัง dodge นะครับ จะเพิ่ม crit rate ขึ้น 40% ยังไงฮะ นั่นหมายความว่ากระสุนที่ออกมา Thermobaric Bullet กระสุน 10 นัดนะครับ ที่พุ่งตามไปทีหลังอ่ะ มันจะเพิ่มโอกาส critical ขึ้นอีก 40%ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้มีหินปลอม ชึบชึบชึบข้างบนด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ
行くよ。
ได้เงินหมดเลย ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าจริงๆ ผมอยากได้แมวมากกว่า
ついてこれる？
<laughs> แมวของดีนะครับ
オッケー。
ปึ๊บ
ほらほら。いけいけ。
เนี่ยถ้าเป็น Resonance Chain Level 4 ครับ มันจะมี Ultimate แล้วรีกระสุนนะครับ
くらえ。一撃必殺。
เราก็แบบว่ายิงเพลินๆกันไปเลย
それ。やったね。おお。
権限せし監獄よ。
ついてなかったね。 <laughs> 行くよ、いい感じ。
กระสุนปึ๊บ แล้วเจอแมวแล้ว สวยนะฮะ สวยมาก โอเค ถ้าเลือดเต็ม Trigger Damage Basic Attack กับ Attack Speed ไม่จำเป็นเลยครับ ไม่ได้ใช้ Basic Attack นี่ ดังนั้นเลือกอันนี้มา แต่ว่าน้ำแข็งอันเมื่อกี้ก็ Basic Attack เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใช้เหมือนกัน แค่ว่ายังไงฮะ ถ้ามีโล่อยู่เพิ่ม Crit Damage ขึ้น 50%หรอ เราการันตี Critical Boom Boom อยู่แล้วไงฮะงั้นก็จัดไปลุยเลยฮะ Go โอ้ แล้วเจอตัวนี้ด้วย สบายเลยครับ
えい。
หนึ่งนะ เพิ่งพูดสบายไป
朝日にきらめく霜のごとく。
เล่นดีๆ เล่นดีๆ หลบ ยิง หลบ
当てに。
ยิง แล้วก็จะกระโดดสูง กระโดด ยิง เห็นไหมฮะ
じゃあな。
บูมบูมแรงมาก
まだまだ。
ปึ๊บที่พื้นครับ
危なかった。
ดูที่พื้น โอเค เอาเดี๋ยวผมมองไม่เห็นพื้น
行くよ。
จับอะไรอะ
それ、くらえ。
ไม่เป็นไร ผมยิงบูมบูมเองก็ได้ เอ้า
ついてこれる？
เดี๋ยวเขาไม่ขึ้นเสาเหรอ
一撃必殺。
大グレンゲ。
มันจะบั๊กปะ
いや、こんなもんじゃないよ。
หรือว่านี้เป็นกิมมิค
痛い
โอ้ย
って。
พลาดเลย
うん、いい感じ。
ปึ๊บ หลบ
でい。
その枷を解き放て。
ปึ๊บ หลบ
やったね。
<laughs>
それ。
朝日にきらめく霜のごとく。
いけいけ。
นี่แหละฮะก็
当たり。
บูมบูมสไลด์ยิง ยิงรัวไปเรื่อยๆนะครับวนไป
オッケー。
ซึ่งจังหวะนี้แหละฮะช็อตฟรีบูมบูมเมื่อกี้เขาไม่ได้ใช้ท่านี้เขาไม่ยอมปีนเสาใช่ปะเออผมว่าท่านั้นมัน bug <laughs> เสามันติดพื้นอยู่แล้วแบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะใช่เพราะท่าเมื่อกี้มันคือท่าปีนเสาหลังโดน
いくよ。
damage นะครับจะรีเลือดแล้วด้วยความที่ว่าเราเล่น Well-Worn นะครับมันค่อนข้างจะ ถึกเลยนะเวลามีโล่แล้วก็เราจะเก็บโล่หลายๆอันด้วยลด damage หลายๆอันด้วยนี่ฮะแล้วก็อันนี้ของดี Unlimited Fire Power ครับหลังไล่ Ultimate จะทำให้ Thermobaric Bullet เต็มและก็ไม่ถูกใช้งานเป็นเวลา 15 วินาที แล้วก็ตากาตากะ damage จะเพิ่มขึ้นอีก 70% ด้วย ซึ่งคิดผมยังไม่ชัวร์นะครับ แต่คิดว่าคงไม่ได้แรงขึ้นไปถึงทางตัวของบูมบูมที่ยิง
ついてこれる？
Thermobaric Bullet พิเศษออกไปคิดว่านะครับ แล้วก็เลือกคนนี้มา เสร็จปุ๊บฮะ ซื้อน้ำแข็ง 3 ซื้อไฟ 2 โอ้ ถ้า Critical Hit มีโอกาสติด Fuse Effect นะครับ แล้วกระสุนเรารัวขนาดเนี้ย <laughs> เดือดมาก แล้วก็โล 120%ฮะลด cooldown Resonance Skill Re Energy ฮะ ว่าเราต้องใช้ Energy เยอะมาก Let's go ฮะ ห้อง Training ต่อ เดี๋ยวมันจะมีของตากาตากาให้เราเล่นต่ออีก
絶好調だよ。
Ultimate ไปฮะ แล้วก็ตอนนี้คือ Unlimited Fire Power ละ
朝日 にきらめく霜のごとく。
ผมก็ยิงแบบกระสุนไม่ลดไง
当たり。
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เราจะดูจากทางตัวของ ไฟที่ตัวแทนนะครับ ว่าถ้าไฟมันกระพริบตอนไหนก็คือตอนนั้นแหละที่กดยิงบูมบูม จบฮะ แล้วก็จะเลือกมาเป็นทางตัวของเพิ่ม damage fusion ก็ได้ หรือว่าจะเอาลดต้านทานฟิวชั่นก็ได้ คือบอสอะมันมีโอกาสที่เราจะเจอกับตัวของ Inferno Rider นะครับ ซึ่ง Inferno Rider มี Fusion Res นะครับ หยิบอันนี้มาก่อนก็ได้ ก็จะยิง Inferno Rider แรง แต่เงื่อนไขก็คือเราต้องใช้ตากาตากะตลอดเวลานะครับ
いてこれる？
ปึ๊บ
その枷を解き放て。
<laughs> ชื่อ skill น่ารักอะ
よっしゃ、
ผมใช้เวลาทำความเข้าใจกับชื่อ
こんなもんじゃないよ。
skill แบบสักพักใหญ่ๆเลยฮะ กว่าจะเข้าใจ
よし、
แต่ตรงนี้กดบูมบูมอีกรอบหนึ่งก็น่าจะไปแล้วมั้ง
一撃必殺ついてなかったね。くらえ。
หนึ่งสองสาม
やったね。
ปึ๊บหลบ บูมบูม <laughs> นี่แหละฮะ ชิลมาก โอ้ ถูกโจมตีแล้วได้โล่
うん、
โอ้ แล้วเจอแมวด้วย
行くよ。
สวยงาม ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ของดีปะของดีนะฮะ ไม่เจอไฟเลยอะ
ついてこれる？
ไฟมันเป็น damage หลักเรานะจริงๆแล้ว
火力全開。
คือเห็นกระสุนที่รัวขนาดนี้ใช่ไหมฮะ ลองนึกสภาพถ้าผมได้ Meteor มา
まだまだ。
Meteor ของฟิวชั่นเองอะ คือมันเก่งนะครับ แต่ตอนนี้แบบว่าดูเกลือๆปะ
いい感じ。
いけいけ。
และยิ่งเวลามอนนัวๆแบบเนี้ยครับ
危なかった。
จริงๆผมเล่นแบบว่าแค่หลบยิงหลบยิงอย่างเงี้ยผมสบายแล้วนะ อ่ะสิ ตีเป้า
じゃあな。
ปรับ
つい。
<laughs> แรงจัด Basic Attack Meteor นะครับ ต้องให้บ่นถึงไง ถึงจะมา แล้วก็เลือก training อันหนึ่งนะครับ บวก Damage Fusion โอเค
好調だよ。
buff ประจำตัวนะครับ เก่งหมดเลย หยิบไปให้หมดเลยก็ได้ เนี่ย
おお。
แล้ว Thermobaric Bullet ครับ มัน10บวก1นัดอะ <laughs> คือแบบว่า โอ้ damage ก็แรงแล้วมี Meteor ซ้ำอีกรอบนึง คือแบบระเบิดตุ้มตามมากฮะ นี่แล้วก็เลือกเพิ่ม damage fusion มา เวลาตากาตากะ ส่วนตรงนี้เลือก Fierce Struggle นะครับ ผมลองมาแล้วรู้สึกว่าเลือกพรตรงนี้จะดีกว่า
ついてこれる？
ถ้าดวงไม่ดีจริงอะแบบว่า
大紅蓮華。
ส่วนใหญ่มันก็ไม่ดีแหละ
よし。
เฮ้ยกระสุนไม่พอขาดนัดหนึ่ง
ほらほら。
และยิ่งตอน ultimate นะครับ คือแบบ อุกกาบาตตกรัวๆ
一撃必殺。
โอ้
いいか、こんなもんじゃないよ。
ผมแทบไม่ได้ของไอ้พวกที่มัน
まだまだ絶好調だよ。
เพิ่ม crit rate เลยอ่ะ
やったね。
ของสาย combo ทั้งหลายครับ
くらえ。
ของฟิวชั่นอ่ะ คือมันเดือดมากเลยนะ
うん。
จริงๆแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่มา นี่ฮะ ต้องให้บ่นถึงอีกรอบหนึ่ง เมื่อ Attack นะครับ เมื่อโจมตีโดนศัตรูเพิ่ม crit rate ขึ้นนะครับ และนั่นแหละตากาตากะเราคือ trigger ตรงนี้ได้ไง มันคือคำว่า Attack นะครับ Attack ก็คือ Attack ไม่ใช่ Basic Attack ก็เลยชิลเลยฮะ แล้วก็เมื่อ Attack Hit Target นะครับ เพิ่ม damage ที่สร้างขึ้น <laughs> อันนี้ก็เดือด ตากาตากาทั้งวันอะไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะชีวิตนี้ ปึ๊บ
その枷を解き放て。
ปึ้ง สไลด์ยิง แล้วก็ อุกกาบาตลงหัวฮะ
おお。
โยช
オッケー。当たり。
<laughs> เล่นเพลินมากอะ คือตอนแรกผมนึกว่าเล่นวิ่งยิงอย่างเดียวได้
いくよ。
แต่ว่าเท่าที่ลองมาตากาตากะไม่แรงพอนะครับ
ついてこれる？
ต้องอาศัยบูมบูมด้วย ก็นิดนึงนิดนึง อันนี้ถ้ามีโล่ trigger damage 500% นะครับ ก็แรงเกือบเท่า Meteor เงื่อนไขก็คือทุก 10 วิแค่นั้นแหละ
いくよ。
นั้นเก็บมาได้ แล้วเจอ Heron นะครับ โอเคชิลนะครับ
火力全開。
ก็ ultimate เสร็จปุ๊บ
その枷を解き放て。
กด skill ของซานหัวมา แล้วก็ รอบูมบูมครับ oh my god แรงมาก แล้วก็จังหวะหลบฮะ
よっしゃ、いい感じ。
โอ้ยตกใจโลก ตกใจคือโลก ปึ๊บ ยิงไหมฮะ
よし。
ว้าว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  เนี่ยครับถ้าไม่มีลด
権限せし監獄よ。
damage ที่ได้รับนะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ครึ่งหลอดแล้ว
一撃必殺。はっ、いくよ。
เออ
つい
หลบได้ปึ้ง
うわっ、
โอ้
絶好調だよ。
แล้วก็นั่นแหละครับ ด้วยความสามารถของเบลบอลย้ำอีกครั้งหนึ่ง
朝日にきらめく霜のごとく。
คือ damage ที่ได้รับมันแบบเหลือแค่กระจึงเดียวอะ กลางปีกหน่วงเหลือเกิน
オッケー。
ว้าว อันนี้หลบไม่ได้หรอ
えい。
After being attacked อันนี้ล็อกเป้าไม่ได้นะ
まだまだ。
ล็อกได้แล้ว
じゃあな。
ล็อกได้แล้วก็โดน
大紅蓮華。
อันนี้เบรกได้พอดี
こんなもんじゃないよ。それ。あたり。おお、火力全開。
ปึ๊บ ลบ บูมบูมวู้ฮู้ ลบ บูมบูม
よっしゃ。
โดน เฮ้ย แรงแรงแรง ปึ๊บ ตาย อ้าวบูมบูมไม่โดนเมื่อกี้ กระสุนเลี้ยวเฉย โถเอ้ย <laughs> เกือบเท่แล้ว บ้าจริงเชียว อันนี้ครับ ของดีของสายฟ้า คือหลัง ultimate นะครับ จะ reset cooldown ตัวเองได้ trigger ทุก 15 วินาที ทุกคนครับ อยากให้ย้อนกลับมาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง Unlimited Fire Power ก็อยู่ได้ 15 วินาทีเช่นกัน ดังนั้นผมสามารถเลี้ยง ultimate ตลอดไปพร้อมกับ Unlimited Fire Power ได้นะฮะ <laughs> Resonance Skill เพิ่มขึ้น 50% นะครับ ทั้งตัวของบูมบูมดากาดากาเนี่ย ทุกอย่างถูกนับเป็น damage ประเภท Resonance Skill หมดเลยนะครับ จริงๆ บางทีมันจะมีแมวอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับปกติผมมองแค่นี้แหละจำจุด
つい。
spawn ค่อนข้างได้ในระดับหนึ่งละ ปึ๊บ
その枷を解き放て。
痛いって。
โอ้ย
よし。
แล้วก็ตอนนี้เรามีแช่แข็งแล้วปะ ใช่นะครับ เรามีแช่แข็งแล้ว ก็จะชิลเลย
権限せし監獄よ。
คือผมยิงไปใช่ไหมศัตรูก็จะติดแข็ง เนี่ย ติดแข็งกันหมด แล้วผมก็ยืน AFK <laughs> แบบว่าชิลมาก แต่ว่าถ้าของสาย combo เยอะกว่านี้ตัวดากาดากาจะแรงกว่านะ รอบนี้ของสาย combo น้อยไป Resonance Skill Eco Ultimate แล้วเพิ่ม Attack ขึ้น 10% 50% เป็นเวลา 10 วินะครับ ใช่ เราวน Ultimate ทุกรอบอยู่แล้ว โอ้แล้วเจอแมวด้วย Basic Attack Basic Attack Resonance Skill 1 ดาวไม่ต้องมันน้อยไปครับ 1 ดาว ผมอยากได้ของที่มันแจ่มกว่านี้ อย่างเช่นอันนี้ 2 ดาวใช่ไหมหรือไม่ก็เอารีเลือดขึ้นมาเพิ่มด้วยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะมีพวกของเลือดเต็มไง ใช่ สายน้ำแข็งมันมีเลือดเต็มบวก crit rate crit damage อะไรพวกนั้นด้วยครับ
火力全開。
ดีนะ นี่แล้วก็ยิงไปก่อนฮะ บูมบูม
一撃必殺。
สไลด์
おお。
ยิง นะฮะอุกกาบาตลงหัวทีก็คือแตกไปเลย <laughs> แตกพ่าย ปึง
くらえ。
สไลด์ยิงแล้วก็ ติดแข็งฮะขยับไม่ได้ ทรมานเหลือเกิน ลาก่อน <laughs> คลีนจัดฮะบางทีมันก็มีหินอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับข้างบนนั่นนะ แล้วก็ถ้าโล่หายรีเลือด สวยมากครับแล้วก็ Fierce Struggle กันต่อ ปึ๊บ
ほらほら。
ultimate เข้าไปกลางวงฮะ โอ้ my god
まだまだ。
権限せし監獄よ。
ชึบ โอ้โห วิ่งยิงวิ่งจุกวิ่งยิงวิ่งจุก ตึม ตึม <laughs> พอกระสุนเริ่มลดนะครับก็กด ultimate อีกครั้งหนึ่ง
火力全開。
ใช่แล้วเป็นเหมือน timer เลยอะถ้าเห็นกระสุนลดเมื่อไหร่ก็แสดงว่าครบ15วิแล้วเราสามารถกด ultimate ได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละครับคือสิ่งที่จดจำเอาไว้ได้
大グラン
โอ้ยเดี๋ยว จออะไรวะเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นเลย นั่นแหละครับข้อเสียของข้อเสียคืออะไรข้อเสียเหมือนจะนอนไม่พอปะสิวขึ้นหน้าเลยงงอะไรฮะข้อเสียของซานหัวจอมันดูไม่รู้เรื่องครับแล้วก็นี้นะครับอลอยอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้มีไหม มีแมว Intro skill dodge นะครับ dodge จัดมาแล้วก็ตรงนี้มีไหมแมวนี่ไงผมบอกแล้วว่ามันมีนะฮะมีแมวต้องไม่เข้านะครับ
ついてこれる？
Intro skill นะครับเพิ่ม attack 50% จริงๆอันเนี้ยด้วยความที่ว่าเราเก็บแค่ level 3ก็พอละฮะที่เหลือไปพวกเพิ่ม attack ก็ได้เราชิลละตะกะตะกะรีแบบฝืนๆไปก็ใช่ว่าจะหาเจอ
ほらほら。
อันไหนที่มันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนฮะ
いい感じ。
その枷を解き放て。
แช่ไปฮะ ติดแล้วผมก็ AFK ตรงนี้แหละ <laughs> แต่ถ้าไม่ใช้บูมบูมเนี่ยตัวของ Intro Skill Concentro Skill ไม่ขึ้นนะครับดังนั้นก็ ระลึกเรื่องนี้ไปเสมอด้วย Basic Attack เพิ่ม Resonance พลังงานไม่ลดอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่จำเป็นแล้วตอนนี้เพิ่ม Attack อันนี้มันดาวเดียวเองอะของนิดนึงแล้วกันหลังไล่ Ultimate Resonance Skill แรงขึ้น 70% เป็นเวลา 10 วิทุกคนว่าไงเราสแปมได้อยู่แล้วครับ Let's go เลยฮะอันนี้ แมวผมเก็บไปแล้วเนาะ แล้วก็เจอลิง2ปึ๊บ 1 2 3
じゃあな。
ป้าบเขาให้ 20,000 ปึ้ง
おお。
ฮะทีเดียวต้นไม้ต้นใหญ่นั่นคือล่วงไปเลย
当たり。
ปักอู้หูแรงโคตร ก็ได้ตังค์ฮะ กับแมวสุดท้าย
オッケー。
โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของกันละ Basic Attack ไม่ได้ใช้นะครับ Energy Regen ไม่ได้ใช้ Intro Skill ลด Cooldown Eco Skill ไม่ค่อยจำเป็น เอา Resonance Skill Skill E นะครับ จะเพิ่ม Attack ขึ้น 50%เราใช้ทุกช่วงเวลาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ได้โล่เหมือนกัน เพิ่ม Attack ดีกว่าครับ ตอนนี้ต้องการ damage ใช่ ผมว่าเพิ่ม damage ของแท้งแล้วมันพอแล้วอะแล้วน้ำแข็งเราก็เอาแค่เลเวล3ที่แช่แข็งศัตรูได้ก็พอแล้วมั้งครับ นั่นแหละคือที่ผมลองเล่นมานะครับแอคทุกการโจมตีนะครับ จะเพิ่ม Attack ขึ้น 6%เท่ากับ 60% นะครับ oh my god ของดีมาก อันนี้ควรจะมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ Eco Skill เพิ่ม cri damage ขึ้น 80%แล้วก็อันนี้หลังไล่ Resonance Skill จะวิ่งเร็วขึ้น ใช้ได้นิดหน่อยนะครับก็เอาไว้วิ่งยิงก็ได้เล่นสนุกสนุกคือตังมันเหลือๆอยู่แล้ว Energy พวกนี้ไม่จำเป็นเลยครับ3อันเนี้ย4อันเนี้ยไม่จำเป็นเลย ดังนั้นผมกวาดข้างล่างก็ได้2 3 4นี่ฮะ แล้วเหลือตังอันสุดท้ายก็ซื้อ800ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้อีกชิ้นหนึ่งดังนั้นผมเอาอันนี้แล้วกัน ของสายฟ้านะครับ จะสังเกตนะครับ ผมเล่นสายน้ำแข็งก็จริง แต่ผมเก็บของฟิวชั่นเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยทั้งแบบว่าพวกตระกูล combo damage increase critical คือของฟิวชั่นมันดีครับ นั่นแหละ แล้วก็ส่วนน้ำแข็งก็คือเอาเพื่อให้ได้พวก Resonance มาต้านทานแล้วก็ลด damage แค่นั้นแหละฮะ นั่นคือหน้าที่เดียวที่คุณต้องทำ แล้วเจอ Mourning Aix ด้วย
ついてこれる？
Oh my god Mourning X
絶好調だよ。
ผมออกเสียงถูกปะนะ
大紅蓮華。
แต่ว่าตัวนี้แหละครับ ตัวตึงเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมบูมบูม
じゃあな。
แล้วก็ลบ บูมบูมแล้วก็ลบ บูมบูม
当たり。ほらほら。
เลือดหวบไปแล้วฮะ <laughs> ผมลกไงแล้วผมก็กด ultimate ลั่นไปเลย
朝日にきらめく霜のごとく。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
かすり傷だ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องล็อกกล้องล็อก นี่ฮะ รีเลือดกลับคืนมาไวมาก ปึ๊บหลบ
やったね。火力全開。
ultimate ไม่โดนแต่ไม่เป็นไร damage เราไม่ได้แรงอยู่แล้วนะครับสำหรับ ultimate
その枷を解き放て。
うおー。
เฮ้ยเบรกพอดีตรงนี้2ยิงไปฮะ อัดเข้าไป แล้วล้มนานด้วยไง <laughs>
くらえ。
ล้มนานก็โดน
権限せし監獄よ。
絶好調だよ。まだまだ。うん。
เฮ้ย อะไรอะไรทำอะไร โอ้ย
へっ
เออหลบหลบ หลบดีๆ
一撃必殺。
โอเค
こんなもん
สไลด์ยิง
かすり傷だ。
ผมใช้สไลด์ยิงเพื่อต่อระยะก็ได้นะครับ
朝日にきらめく霜のごとく。
จริงๆแล้ว
火力全開。
แล้วก็เดี๋ยวจริงๆเราจะเก่งมากๆนะครับตอนสุดท้าย
いい感じ。
กระสุนนี่แรงระวังหลบแค่กระสุนอันนี้เดียวก็พอ นี่ฮะนาที50วิคือเราเก่งแล้วฮะครึ่งหลอดปะ เพราะว่า
危なかった。
ถ้าเทียบกับพวก
よっしゃ。
ตัวละครบอสอื่นๆนะครับเขาจะ summon ลูกน้องใช่ปะแต่สำหรับบอสตัวนี้คือ
危なかった。
summon ฟ้าผ่าแล้วแบบดูดิผมกดหลบแล้วก็ยิงบูมบูมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ มันง่ายมากเลย
やったね。
ไม่มีทางแพ้เลยฮะ
一撃必殺。
ยกเว้นว่า เล่นพลาดแล้วโดนกระสุนอันนั้น
危なかった。
one shot ครับก็จบกัน
よっしゃ。
เนี่ยแล้วแบบฟ้าผ่ามันอยู่ตลอดไปไง นะครับ
当てに。
<laughs> คือผมแบบชิลจัดยิงบูมบูมทั้งวันอะ แล้วมันหลบง่ายไงฮะ คือผมไม่ต้องเป็นต้องยืนในวงสายฟ้าผมก็หลบได้อะ
一撃必殺。
<laughs> แล้วแบบทั้งวันนะฮะจริงๆ แต่ข้อเสียคือเราไม่ได้ใช้ดากาดากานะครับ
よっしゃ、いけいけ。
เมื่อกี้กด skill ต่อสู้ไปด้วยกันนะมันจะได้เพิ่ม damage skill นะฮะแบบว่าหลบปุ๊บยิงบูมบูมแล้วก็สไลด์หลบปุ๊บยิงบูมบูมแล้วก็สไลด์ประมาณนั้นนะฮะเมื่อกี้น่าจะแรงกว่าผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเรามีพวกไล่
ついてなかったね。よし。
resonance skill แล้วแบบบวก attack บวกอะไรด้วยครับมันเลยดีกว่า 25 นาทีนะครับนานตรงไหนฮะมันไปนานตรงฝอยปะจะเห็นนะครับว่าเวลาเหลือไม่เกินนาทีหนึ่งคือเรายังเล่นต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งครับเพราะว่านั่นแหละฟ้าผ่าแล้วเรา Infinity Dot นะครับคือ <laughs> Mourning Aix เป็นศัตรูที่สู้ง่ายที่สุดในความเห็นผมนะ แล้วก็น่าจะต้องตีประมาณครึ่งหลอดก่อนนะครับ ถึงจะ trigger stage นั้น ในขณะที่บอสอีก 2 ตัวที่ผมเคยเจอจะเป็น ผมต้องเข้าไปดูตรงไหนนะ guidebook ก่อนมันจะมี Inferno Rider summon ลูกน้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Thundering Melfist ซึ่งอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ คือแบบศัตรูมันก็นัวๆนั่นแหละ แค่ว่าถามว่าเจอ Inferno Rider ที่มีต้านทาน Fusion Damage เยอะมากๆแล้วเป็นไงครับ สุดท้ายเราใช้ดากาตากะยิงออกไป ก็ต้านทานเขาจนเหลือศูนย์ได้ นั่นแหละครับ จบละ clean ปะก็เลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า เล่นได้ดีนะ แล้วถ้าสมมุติอัปเกรดทางตัวของตัวนี้ขึ้นมาด้วยอะ damage บูมบูมเพิ่มขึ้น 50%แล้วอย่างที่เห็นครับบูมบูมยิงทีละ 20,000อะ <laughs> ก็แรงแรงมากนะครับเออใช้ดีอยู่นะ จริง ๆ แล้ว แล้วแถม level skill นะครับไม่ได้อัพเลยนะนั่นแหละฮะอย่างที่แจ้งไป เท่าที่ผมลองมาไม่ต้องอัปเกรดตัวนี้ก็ผ่านได้แต่จะคาบเส้น แต่คาบเส้นในที่นี้ของผมคือ Resonance Chain Level 1 ที่บูมบูมการันตี Critical นะครับ เพราะว่า damage หลักของเราจะอยู่ที่บูมบูมก็นั่นแหละ ถ้าสมมุติไม่ได้เป็น Resonance Chain Level 1 อาจจะลอง Scorching Magazine ดูไหมนั่นแหละฮะ คือความเห็นของผมนะสำหรับวันนี้นั่นเอง สนุกดีนะ คือแบบว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะเล่น Bellborn แล้ว work เพราะว่าผมลองเล่นทางตัวของสายไฟดูแล้ว ปรากฏว่าโดน one shot นะครับ แล้วก็จบเลยเล่นไม่ได้ ในขณะที่ถ้าเล่นเป็น Bellborn ครับ มันมีโล่ให้ มีรีเลือดให้ ตลอดกลายเป็นว่า damage โดนไปก็ไม่ตาย แล้วก็รีเลือดกลับขึ้นมาเลือดเต็มเสร็จปุ๊บเล่นเล่นทื่อๆนะครับไม่ต้องการอะไรเวิร์นเวอร์เลยฮะแค่นี้แหละฮะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องชื่อเชี่ยในวันนี้คิดว่าน่าจะออกเสียงเป็นชื่อชื่อแบบชื่อจื้อแล้วก็เสี่ยแบบเสี่ยเสี่ยพอออกเสียงรวมกันน่าจะประมาณนี้มั้งครับชื่อเสี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ IllusiveRealm ในวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลย ฝากกดติดตามด้วยกันนะฮะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ WutheringWaves กับ IllusiveRealm แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ